ตำบลคลองฉนวน เดิมเป็นส่วนหนึ่งของตำบลทุ่งหลวง อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี ต่อมาได้แยกเป็นอำเภอเวียงสะ และแยกเป็นตำบลคลองฉนวน ซึ่งมีอาณาเขตกว้างไกล พื้นที่เป็นที่ราบสูง มีภูเขาหลายแห่ง จึงมีลำน้ำหลายสายไหลผ่านตำบล และเรียกลำน้ำว่าคลองฉนวน เมื่อแยกตำบลจึงได้ชื่อตำบลตามชื่อของลำน้ำที่ไหลผ่าน
การดำเนินงานแพทย์แผนไทยของอำเภอเวียงสะโดยก็จะประกอบด้วยเครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอเวียงสะทั้งหมดในส่วนของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะและก็ในส่วนของรพ.สต.ทั้ง8แห่งในส่วนของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองฉนวนนะครับแม้ว่าจะเป็นรพ.สต.เล็กๆแต่ที่นี่นะครับในส่วนของแพทย์แผนไทยก็จะเอาใจใส่เป็นอย่างดีจะเน้นบริการเชิงรุกที่เป็นส่วนใหญ่นะครับ
และในปี 2566 คณะกรรมการบริหารงานสาธารณสุขระดับอำเภอเวียงสะ อนุมัติให้สร้างอาคารแพทย์แผนไทย ใช้งบประมาณ 500,000 บาท
ความแคบของสถานที่เนี่ยก็สำคัญปีนี้เราเลยจัดสรรเงินครับประมาณ 500,000 บาท เพื่อสร้างอาคารเป็นไทยโดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งจะเปิดบริการได้อีก 3-4 เตียง แล้วก็มีจัดห้องบริการครบวงจร ผู้ป่วยเนี่ยสามารถมารับบริการได้ตลอดนะครับเพิ่มงานบริการมากขึ้นครับ
โรคที่เป็นปัญหาสุขภาพสำคัญของชาวคลองฉนวนนะครับ ซึ่งทางรพ.สต.ก็ได้นำมาวิเคราะห์เป็นของรพ.สต.อีกขั้นหนึ่งนะครับ ก็จะได้เป็นโรคเบาหวาน ไขมันในเลือดสูงอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็มะเร็ง และอีกอย่างหนึ่งก็คือภาวะภัยคุกคามของชาวบ้านนะครับ ก็คือยาสมุนไพรหาบเล่นะครับ แล้วก็สารพิษตกค้างในเลือด ยาฆ่าแมลงนะครับ แล้วก็ยากำจัดศัตรูพืชนะครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลคลองฉนวน ได้สนับสนุนการดำเนินงานแพทย์แผนไทยของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองฉนวน โดยการได้สนับสนุนการทำโครงการจากกองทุนสุขภาพองค์การบริหารส่วนตำบลคลองฉนวน ตั้งแต่ปี 2561 ถึงปัจจุบันเป็นจำนวน 4 โครงการ แต่ละโครงการล้วนก่อให้เกิดประโยชน์กับคนคลองฉนวน โครงการในปีที่แล้วเป็นโครงการฟื้นฟูสุขภาพด้วยภูมิปัญญาไทย กลุ่มผู้สูงอายุติดสังคม
การจัดการงานแพทย์แผนไทยของรพ.สต.คลองฉนวนนะคะ มีการรักษาฟื้นฟูส่งเสริมและป้องกันค่ะ รวมไปถึงการคุ้มครองผู้บริโภคด้วยค่ะสำหรับการรักษาเนี่ยเราดูแลในโรคที่เป็นปัญหาสำคัญค่ะ โรคแรกก็คือเบาหวาน เมื่อมาพบแพทย์แผนไทยเนี่ยแพทย์แผนไทยก็จะแบ่งออกเป็น2กลุ่ม คือกลุ่มที่มีค่าน้ำตาลอยู่ที่ 100 จนถึง 125 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ อันนี้คือกลุ่ม impair นะคะ ก็คือกลุ่มเสี่ยงเบาหวานเนี่ยเราจะจ่ายชาชงผักเชียงดาวค่ะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่มีระดับน้ำตาล 126 จนถึง 140 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราจะจ่ายยาตำรับเบาหวานหรือยามัทุระเมหะ ผลลัพธ์ในการดำเนินงานเนี่ยกลุ่มเสี่ยงเบาหวานก็คือกลุ่ม impair ค่ะ 108 ราย กลับไปสู่กลุ่มปกติถึง 86 ราย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์กว่า 86% ค่ะ แล้วก็กลุ่ม MyDM เนี่ยอยู่ที่ 12 ราย กลายเป็นกลุ่มปกติถึง 7 ราย คิดเป็น 58% ค่ะ
ตั้งแต่ได้กินผักชุงเชียงดามานะคะ น้ำตาลในเลือดของดิฉันลดลงจาก 104 เหลือ 95 ทำให้ดิฉันรู้สึกดีใจมากที่ไม่ต้องเสี่ยงกับการเป็นโรคเบาหวานไปตลอดชีวิต แล้วก็ไม่ต้องกินยาไปตลอดชีวิตค่ะ
ทั้งนี้ได้รับทุนวิจัยจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะ ต่อยอดการดูแลกลุ่มเสี่ยงเบาหวาน ด้วยการทำวิจัยเชิงทดลอง พบว่ากลุ่มเสี่ยงเบาหวานที่ทานชาชงผักเชียงดา ร่วมกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม มีระดับน้ำตาลลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ทำให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอีก 7 แห่ง นำชาชงผักเชียงดาไปใช้ในกลุ่มเสี่ยงเบาหวาน
เรามีโครงการหนึ่งค่ะก็คือโครงการสมุนไพรริมรั้วตู้ยาธรรมชาติ ก็คือการลงไปเยี่ยมในบ้านของกลุ่มเสี่ยงเนี่ยเขามีสมุนไพรอยู่รอบเลย แต่เขาไม่รู้จะนำมาใช้ประโยชน์ยังไง หน้าที่ของแผนไทยเลยลงไปให้ความรู้ อย่างเช่นชะพลูอย่างเงี้ยค่ะเขามาใส่อาหารอยู่แล้ว มีคุณยายอยู่ท่านหนึ่งท่านใส่อาหารในแกงคั่วอยู่แล้วเนี่ยเราก็ไปแนะนำค่ะว่าจริงๆแล้วนะเอาใบชะพลูนะคะใบแก่ลำต้นแก่ประมาณ1กำมือมาต้มกับน้ำค่ะแล้วก็รับประทานสามารถลดน้ำตาลในเลือดได้ อันนี้ก็คือเป็นการแนะนำว่ากลุ่มเสี่ยงเบาหวานที่เราดูแลแล้วเนี่ยการที่จะทำให้เขากลายเป็นกลุ่มปกติอย่างยั่งยืนก็คือให้เขาเนี่ยได้รู้จักสมุนไพรที่รอบบ้านแล้วก็นำมาใช้ประโยชน์ได้
ในปี 2565 จากการคัดกรองสุขภาพพบกลุ่มเสี่ยงไขมันในเลือดสูง 12 ราย โดยใช้ยาตำรับของหมอพื้นบ้าน ติดตาม 12 สัปดาห์พบว่าทั้งหมดมีค่าไขมันอยู่ในเกณฑ์ปกติ ทั้งนี้ได้ต่อยอดร่วมกับคณะกรรมการแพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เกี่ยวกับการใช้ยาตำรับของพื้นบ้านเพื่อลดไขมันในเลือด งานวิจัยเรื่องนี้ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารต่างประเทศ
ในปีที่แล้วได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงไขมันในเลือดสูง และได้ทานยาสมุนไพร ครบ 3 เดือนไปตรวจอีกครั้งหนึ่งค่าไขมันปกติ ดิฉันดีใจมากค่ะ
อัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยเราจะได้รับข้อมูลผู้ป่วยที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตจากโรงพยาบาลส่งมาให้กับอีกส่วนหนึ่งที่อสม.มาแจ้งกับเราค่ะหน้าที่ของแพทย์แผนไทยเลยก็คือจะต้องรีบไปประเมินผู้ป่วยอะค่ะลงไปหลังจากได้รับข้อมูลอะเรามีตัวชี้วัดว่าเราจะต้องถึงผู้ป่วยหลังจากได้รับข้อมูลการส่งต่อเนี่ยภายใน7วันยิ่งเราเข้าถึงเร็วเท่าไหร่เนี่ยเราจะได้ข้อมูลผู้ป่วยแล้วก็จะมาเตรียมกำหนดโปรแกรมในการฟื้นฟูไม่ว่าจะเป็นนวดประคบนะคะหรือว่างานอย่างอื่นยาสมุนไพรค่ะที่จะจ่ายให้กับคนไข้อัมพฤกษ์อัมพาตค่ะ
หม้อนี้หม้อแมววันนี้ไปนวด ไปนวดอ้ายนวดอ้ายแก่บ้านก็ไปนวดถึงมาแล้วก็ได้นวดด้วยว่าไม่มีปัญหาอะไรก็เอาใจใส่ดูแลอย่างดีเลยครับ
ผู้ป่วยมะเร็งส่วนใหญ่ที่มารักษาเมื่อประเมินด้วย PPS Score แล้วจะเป็นผู้ป่วยระยะสุดท้ายการรักษาโดยใช้การจับชีพจรการวิเคราะห์สมุฏฐานการเกิดโรคการจ่ายยาสมุนไพรยาต้มสมุนไพรสูตรวัดคำประมงการให้คำแนะนำการทานอาหารตามธาตุผลลัพธ์พบว่าปี 64-65 มีผู้ป่วยมะเร็ง 15 ราย 10 รายอยู่นอกเขตอยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัด ครั้งแรกประเมิน PPS Score 0-30% ระยะสุดท้าย 11 ราย ประเมินในสัปดาห์ที่ 24 พบว่า PPS Score 0-30% ระยะสุดท้าย 7 ราย จะเห็นได้ว่าคะแนน PPS Score เพิ่มขึ้น คุณภาพชีวิตดีขึ้นด้วย ทั้งนี้ยังไม่มีผู้เสียชีวิต สะเก็ดเงิน เป็นอีกโรคหนึ่งที่พบได้น้อยแต่ท้าทายความสามารถของแพทย์แผนไทย มีผู้ป่วยในตำบลคลองฉนวนมาปรึกษาว่าไปหาหมอมาหลายที่แล้ว ยังคงต้องไปหาหมออย่างต่อเนื่อง จึงอยากใช้สมุนไพรในการรักษา มีผู้ป่วยสะเก็ดเงิน 2 ราย การรักษาโดยการจับชีพจร วิเคราะห์สมุฏฐานการเกิดโรค การใช้ยาสมุนไพร ยาอาบ ยาทา และยารับประทานติดต่อ 12 สัปดาห์พบว่าอาการโรคสงบลงอย่างเห็นได้ชัด โคโรนาไวรัส แพทย์แผนไทยจะดูแลกลุ่มเสี่ยง กลุ่มป่วย และกลุ่มหลังป่วย โดยจะดูแลกลุ่มหลังป่วยมากที่สุด หรือว่าลองโควิด -19 อาการที่พบบ่อยคือ อาการอ่อนเพลียเรื้อรัง จมูกไม่ได้กลิ่น จะจ่ายยาปรุงเฉพาะราย หรือยาปราบชมพูทวีป ผลลัพธ์พบว่าอาการจะทุเลาลงภายใน 12 สัปดาห์ สมุนไพรเร่ขายในชุมชน งานแพทย์แผนไทยได้จัดตั้งศูนย์ตรวจสอบยาสมุนไพรเบื้องต้น ปี 64-65 ตรวจยาสมุนไพร 33 รายการ พบ 2 รายการมีสเตียรอยด์ผสมอยู่ ซึ่งจะส่งผลเสียกับผู้รับประทาน จึงได้จัดทำแผ่นพับโฟมบอร์ด เพื่อการนำความรู้ไปใช้ในชุมชน และเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคอีกทางหนึ่งด้วย
ที่ดินแห่งนี้เป็นของหมู่บ้านที่มอบให้รพสต.สร้างแปลงปลูกสมุนไพรซึ่งงานแพทย์แผนไทยเองเนี่ยได้ดำเนินการโดยการปลูกสมุนไพรทั้งหมด30ชนิดค่ะส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นปลูกสมุนไพรที่ใช้ในการดูแลผู้ป่วยเบาหวานค่ะลดน้ำตาลในเลือดไขมันในเลือดสูงมะเร็งแล้วก็กลุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นสะเก็ดเงินค่ะเราคาดว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยในที่นี้จะเป็นแปลงปลูกขมิ้นชันที่เป็นแปลงใหญ่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ค่ะจากการจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะเพื่อความยั่งยืนของเรานะคะเราก็เลยไปดูงานไปเห็นแล้วก็ได้เกิดความคิดขึ้นมาเรามาทำที่นี่เพื่อได้ส่งเสริมรายได้ให้กับคนในชุมชนของเรานะคะคือชุมชนของเราจะมีรายได้เสริมขึ้นและก็จะได้มีความยั่งยืนของชุมชนของเราต่อไปอะค่ะ
ทางกลุ่มสนใจที่ว่าได้ติดต่อเข้ามากับกศน.นะคะเขาได้รวมกลุ่มกันทางกศน.ก็เลยเข้ามาปรึกษากับแพทย์แผนไทยของตำบลคลองฉนวนก็ได้รับคำแนะนำว่านอกจากเจลล้างมือแล้วก็ลองทำสเปรย์สมุนไพรฟ้าทะลายโจรพ่นคอแล้วก็น้ำยาบ้วนปากสมุนไพรดูไหมคะกศน.ก็เลยจัดโครงการนี้ขึ้นโดยเชิญวิทยากรจากแพทย์แผนไทยเข้ามาให้ความรู้พอเริ่มมีผลิตภัณฑ์เกิดขึ้นมีการบรรจุผลิตภัณฑ์เกิดขึ้นก็แพทย์แผนไทยก็แนะนำมาให้ทางกศน.ค่ะสอนออกแบบผลิตภัณฑ์โดยใช้ชื่อกลุ่มอะค่ะเป็นโลโก้ของเขาแล้วเขาก็นำไปจำหน่ายก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ
ทำงานแพทย์แผนไทยอย่างไรไม่ให้ขาดทุนค่ะนวัตกรรมนี้เราคือเริ่มมาจากในปี 61-62 เนี่ยเราให้บริการและเราขาดทุนค่ะเราได้รายรับมาจากสปสช.ที่ค่อนข้างน้อยมากค่ะเพราะเราไม่รู้ว่าเราให้บริการไปต้นทุนให้บริการเราอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะเพราะเรามีผู้ช่วย2คนนะคะจนเราได้ทำนวัตกรรมเรื่องนี้ขึ้นค่ะเป็นการวิเคราะห์ต้นทุนในการให้บริการค่ะเปรียบเทียบกับการให้บริการทั้งหมดนะคะปรากฏว่าชุดบริการ ที่ทำให้เราเนี่ยได้กำไรก็คือการนวดแล้วก็การดูแลมารดาหลังคลอดต้นทุนการนวดของเราอยู่ที่80กว่าบาทต่อครั้ง86บาทแล้วแม่มารดาหลังคลอดอยู่ที่300บาทค่ะแล้วก็ไปเพิ่มการให้บริการในกลุ่มนี้ค่ะเพราะว่าสปช.จ่ายจริงอ่ะการนวดอยู่ที่250บาทแต่ต้นทุนเราอยู่ที่86บาทค่ะทำให้เราได้กำไรนะคะส่วนแม่หลังคลอดเนี่ยต้นทุนเราอยู่ที่300บาทสปช.ให้มา500บาทอันนี้ค่ะเราไปเพิ่มให้บริการส่วนนี้เราก็ได้กำไรจากที่สปช.โอนมาให้เราค่ะทำให้เราพัฒนางานมากขึ้นค่ะเราไปทำในส่วนที่มีรายรับเพิ่มขึ้นนะคะทำให้เราในปี 65 เนี่ยเราเป็นรพสต.แห่งเดียวในจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ได้รายรับจากสปสช.มากที่สุดในจังหวัดค่ะอยู่ที่ 700,000 กว่าบาท
คลองฉนวนนี่มีจุดเด่นก็คือสามารถที่จะดูแลผู้ป่วยได้หลายโรคมากนะครับจ่ายทั้งยาสำเร็จรูปและก็ยาปรุงเฉพาะราย และส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่ได้มีแนวคิดที่จะ รวบรวมชาวบ้านรวบรวมชุมชนนะครับในการที่จะมารวมตัวกันเพื่อปลูกสมุนไพร นอกจากเป็นการปลูกเพื่อนำมาใช้ในรพต.แล้วทำให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มมากขึ้นด้วย ซึ่งตรงนี้เป็นจุดเด่นอย่างมากเลยของรพสต.คลองฉนวนครับ
สุขภาพเป็นของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชน ดังนั้นนะครับ การขับเคลื่อนทั้งหมดเป็นการขับเคลื่อนตั้งแต่เริ่มต้น เริ่มคิด เริ่มเห็นปัญหา เริ่มทำเริ่มเรียนรู้ ร่วมประมวลผลร่วมกัน และก็ฉลองความสำเร็จร่วมกัน เมื่อเราบรรลุเป้าหมายหรือบรรลุยุทธศาสตร์ครับ
หนูไม่ได้เป็นผู้ให้อย่างเดียวหนูเป็นผู้รับ กว่าหนูจะมาถึงตรงนี้ได้อะ มีหลายคนอยู่เบื้องหลังค่ะหนูเป็นเด็กจบใหม่มา กว่าจะเห็นว่าหนูเป็นแบบนี้ได้อะทุกคนใส่ความรู้ให้หนู ต่างๆสะสมไม่ว่าจะเป็น ที่สสจ.พาไปอบรมต่างๆนี่คือเราได้ความรู้จากเหล่านั้นเพิ่มเติมแล้วก็ เราได้โอกาสจากที่คนไข้ให้โอกาสเราที่เรารักษา ในช่วงแรกๆอาการคนไข้อาจจะไม่ได้ดีขึ้นนะคะทำให้เราคิดว่าเอ๊ะทำไมอาการเหล่านี้ที่มาหาเราแล้วทำไมเรารักษาอาการไม่ดีขึ้นเราก็ต้องพัฒนาความรู้ของเราค่ะไปเรียนรู้เพิ่มเติมหรือว่าหาจากตำราที่เพิ่มเติมนะคะหรือจากหมอพื้นบ้านก็ได้ค่ะที่เขาเก่งๆ พอเราเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็นำมาใช้กับคนไข้พัฒนาต่อไปเนี่ยจนผลมันออกมาดีค่ะอันนี้แหละค่ะทำให้เรามีความรู้สึกว่านี่แหละที่เราภาคภูมิใจร่วมกับ ในชุมชนนะคะที่เขาเปิดโอกาสให้เราเขาเห็นความสำคัญของเราไม่ว่าเราจะทำอะไรเขาก็มาช่วยอย่างเช่นที่แปลงปลูกสมุนไพรแห่งนี้ค่ะก็คือชาวบ้านค่ะมอบที่ดินให้ ยากมากเลยค่ะที่ชาวบ้านจะมอบที่ดินให้กับเราอยู่ๆเขามอบให้กับเราเขาบอกเลยว่าขอทำไปให้หมู่บ้านให้ทำแปลงปลูกสมุนไพรนะเพื่อที่หมอจะได้เอาสมุนไพรเหล่านี้ไปทำเป็นยามาใช้กับชาวบ้านได้อย่างนี้ค่ะมันก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งแล้วก็ทำให้คิดว่าตัวเองอ่ะก็จะเป็นหมอรักษาเขาต่อไปค่ะ